ชัดนะ ออม กรณ์นภัส ตอบโต้คำแซะทำตัวเด่นวิ่งเล่นในสนาม วิ่งทำไมค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกพูดถึงอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยออม กรณ์นภัสที่ล่าสุดในงานบอลช่องสามมีคลิปสาวออมวิ่งเล่นในสนามงานบอลด้วยความสนุกสนานลงในโซเชียลแต่กลายเป็นถูกมองว่าสะดิดสะดิ้งทำตัวเด่นแถมยังมีคนคอมเมนต์ไปในทางนี้อีกหลายคนกันเลยทีเดียวเป็นเหตุให้แฟนคลับของสาวออมต้องโต้กลับกลายเป็นสงครามโซเชียลอีกเรื่องล่าสุดในไลฟ์ ติ๊กต็อก ที่ออมพูดคุยกับแฟนคลับเจ้าตัวก็ถือโอกาสเคลียร์เรื่องนี้ซะหน่อยว่ามีคนว่าเราชอบทำตัวเป็นเด็กก็เราเด็กจริงๆอ่ะเธอรู้ไหมว่าเราชอบดูการ์ตูนแค่ไหนเราชอบทำตัวเด็กมันไม่เห็นเป็นปัญหาเลยใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับทุกคนและการวิ่งในสนามบอลก็เป็นสิ่งปกติเอาล่ะจบเนาะพวกแซะทั้งหลาย